สวัสดีค่ะ ฮอนด้า City นะคะ หนึ่งจุดห้า รถยนต์ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรถบ้านสวยๆ เดิมๆ ทั้งคันเลยนะคะ เกียร์ออโต้ใช้น้ำมันล้วนค่ะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ เครื่องดีเงียบๆ ช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็นๆ สีสวย ภายในสะอาด มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ พรบก็ครบนะคะทุกท่าน สนใจดูรถได้ที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ ตลาดน้ำสำเพ็งสองนะคะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อแม่ค้าอยู่ที่ใต้คลิป ฮอนด้า City นะคะ สีสวยรอบคันนะคะ คันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆเดิมๆบางๆเลยนะคะ เกียร์ออโต้เข้าได้ทุกเกียร์นิ่มๆนะคะ ชิดๆเนาะ เดิมๆเลยค่ะ ทั้งภายนอกภายในนะคะ เครื่องดีช่วงล่างดีนะคะ ไม่เคยแก๊สด้วยนะคะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปดูรถทดลองขับกันก่อนได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รวมรถมือสอง jk เรามาแนะนำกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ